สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ยินดีต้อนรับ นะครับเข้าสู่นาโกเทคอีกแล้ว นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการปรุงอาหาร นะครับอยู่ที่ทุ่งนา นะครับหลังจากที่เรา สูบน้ำใส่นาข้าวนะครับระหว่างที่เรารอ น้ำเต็มนาข้าวเราก็มีการไปจับปลาด้วยวิธีการเอา มองเอา ตะข่ายนะครับไปดัก นะครับไปดักปลาก็ได้มาประมาณจำนวนหนึ่งนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็สามารถประกอบอาหารได้นะครับวันนี้เราก็จะมาทำต้มปลา นะครับก็มีปลาหมอปลากระบิปลากระดีแล้วก็ปลา ลด นะครับ เราก็แบ่ง จำนวน แล้วก็จะต้มปลาด้วยแล้วก็ทอดด้วยนะครับสำหรับนาโกเทควันนี้ นะครับ ก็ EP นี้เป็น EP ในการทำอาหารอยู่ทุ่งนาโกเทคเดี๋ยวจะ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับถ่ายทอด วิถีชีวิตท้องถิ่น นะครับ ชาวนาชาวไร่เกษตรกรอยู่ตามท้องไร่ท้องนา นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ผักมาใส่เลย ทอดปลา ต้มปลาเสร็จแล้วคุณผู้ชม ทอดปลาต่อ
อืมตอนนี้ไฟก่อน
ทอดปลาที่ผมใช้กระเดียวนั้นเลย ปลาหลด ปลาหมอ ปลากระดี เราใส่เกลือเรียบร้อย จะรอให้น้ำมันมันร้อนสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไป เอาที่คีบดีกว่า
น้ำหลาย
โอ้ย
เรามี บุฟเฟ่ไส้กรอก เราจะ
หล่นตัวหนึ่ง ไม่เอา เอาทิ้ง
ปลาอะไรหล่น
ไปเลย ปลากระดี
นึกว่าปลาหล่น
โอเค นี่ต้มปลาของเรานะครับต้มปลาที่เราต้มเมื่อสักครู่นะครับ สีสันน่ากินมากเลย มีน้ำพริก แจ่ว บรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนา ทุ่งนาโกเทค นะครับ ตอนนี้เราเหลือแต่ทอดปลานะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวเช้าด้วยกัน โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ปลาเราบางตัวก็ได้ที่แล้วนะครับบางตัวมันก็ไซส์เล็ก ถ้าไซส์เล็กเราก็ตักขึ้นก่อน ไซส์เล็กเราก็ตักขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานมันจะขมนะครับ นะครับนะครับ นี่ ไซส์เล็กขนาดนี้เราก็ตักขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้สายตาดูเอานะครับว่า ปลา ตัวไหนไซส์ไหนขนาดไหน มันได้แล้วได้ที่แล้วนะครับเราก็ตักขึ้น นะฮะ โอเคเหลืองๆหอมๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจ๋านะครับนี่ แบบนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อืม
โอเคเสร็จแล้วคุณผู้ชมนี่เราก็ยกอันนี้ออก ครับคุณผู้ชมครับ อาหาร ท้องทุ่งนา นะครับก็มีนี่ ปลาทอดปลาหลด นี่นะครับมีปลาหลดมีปลาหมอมีปลากระดีนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นต้มปลา นะครับ น้ำพริก โอเคครับทุกคนใน EP นี้นะครับเราก็ เชิญคุณผู้ชมมาทานข้าวด้วยกัน นะครับอย่างอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยว จะมีอะไรต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับขอกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ นะครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลย นะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ